สวัสดีค่ะพบกับ maemhor sophia ไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะเอาละคลิปนี้นะจะมาใน topic ที่ว่า เขาสนใจในตัวคุณจริงๆหรือแค่แกล้งสนใจค่ะบอกได้เลยว่า topic นี้นะแม่หมอทำไปแล้วทำเสร็จแล้วด้วยแล้วมันมีเหตุบังเอิญตรงที่ว่าเสียงไม่เข้าจ้ะ เสียงไม่เข้าเลยคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหแล้วแบบเสียงไม่เข้าแม่หมอต้องทำใหม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไหว้องค์พ่อพิฆเนศต้องขอ เพราะว่าตอนที่เปิดไพ่ออกมาตอนแรกชุดแรกที่เสร็จเนี่ยมันมีเรื่องบุญกรรมสัมพันธ์นะคะมันมีเรื่องบุญกรรมคือ มันมีการพบกันแล้วมันมีกรรมที่จะต้องร่วมกันแล้วก็มีบุญที่ร่วมกันด้วยนะแม่หมอก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเคนะค่อนข้างที่จะแรงนะคะตอนแรกว่าจะทำ topic นี้ใหม่